สวัสดีครับ พบกับรายการ Crackers Basic Podcast นะครับ เติม Basic Concept ไว้เข้าใจเรื่องราวได้ดีกว่านะครับ วันนี้พบกับ episode ที่ 18 แล้วนะครับ จะเป็นการอธิบายแนวคิดชื่อเรียกยากอ่านแปลกๆคำหนึ่งที่ชื่อว่า Neo-Gramscianism นะครับ ในภาษาไทย เรียกว่าสำนักคิดหรือกรอบแนวคิดก็ได้นะครับ แบบ Neo-Gramscian นะครับ มันเป็นยังไงลองมาดูกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นต้องออกตัวแบบนี้นะครับว่าคำว่า Neo-Gramscianism หรือลัทธิ Neo-Gramsci เนี่ย ในภาษาไทยณจนปัจจุบันก็ยังมีงานเขียนที่อธิบายขยายความแนวคิดดังกล่าวไม่เยอะนักนะฮะในภาษาไทยนะครับ มีจุดที่เป็นชิ้นตั้งต้นก็คือ งานเขียนของผมเองที่เป็นเวอร์ชันที่ลงในวิภาษานะครับ10 กว่าปีแล้วนะครับ ก็จะมีงานของอาจารย์ทพิพรสุพรนะครับ แล้วก็จะมีงานของอีกบางท่านจำนวนหนึ่งนะครับ ที่ศึกษาความคิดของโรเบิร์ต W. Cox นะครับ ก็ขยายความในส่วนลัทธินีโอกรัมเชียนออกไป แต่ว่าอย่างไรก็ดีก็ยังไม่ได้เป็นที่ popular หรือถูกนำไปศึกษามากมายนักนะครับ Neo-Gramscian เนี่ยนะครับเป็น approach ก็ได้นะครับ จะเรียกว่าเป็น approach สำนักคิด กรอบคิดทฤษฎีนะฮะ เรียกรวมๆหลวมๆแบบนี้ได้อยู่นะครับ Neo-Gramscian เป็นแนวทางในการศึกษานะครับ ถ้าจะพูดกันตรงๆ คือมันเป็นแนวทางในการศึกษา IPE ก็คือในสายของเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศนะครับ หรือจะจัดว่าเป็นอีก approach หนึ่งในการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในสกุลสำนักคิดแบบลัทธิมาร์กซ์แขนงหนึ่ง หรือจะจัดไปอยู่ในหมวดหมู่ของ Neo Marxist ก็ได้นะครับ อาจจะอยู่เป็น Neo Marxist หรือเป็นสัปดาห์ที่ถัดจาก Neo Marxist คือพูดถึง Neo Gramscianism ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ approach ดังกล่าวเนี่ยเป็นการนำความคิดของกรัมชีไปขยายพรมแดนนะครับ สู่การอธิบายการเมืองระดับโลกนะครับ โดยเน้นมองไปที่ปฏิสัมพันธ์ระหว่างส่วนที่เป็นการเมืองในเชิงความคิดใช่ไหมครับ การเมืองในส่วนของกรอบสถาบันนะครับ แล้วก็ประเด็นในเรื่องของความขัดแย้งในทางวัตถุนะครับ ก็คือในกรอบความคิดแบบมาร์กซิสนั่นแหละนะครับ โอเค ในภาพรวมๆก็จะมีอยู่ 5 ประเด็นเช่นเดิมนะครับ ดังที่นำเสนอไปแล้วบนเว็บไซต์ Crackers Basic นะครับ โอเค ประเด็นแรกคือการที่ แนวคิดดังกล่าวเนี่ย เป็นการขยายพรมแดนความคิดของกรัมชี่นะครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าแต่แรกเลยในส่วนของการศึกษาความคิดทางการเมืองของกรัมชี่ เน้นว่าเป็นในโลกภาษาอังกฤษกันละกันนะครับถ้านับที่จุดตั้งต้น จริงๆนับตั้งแต่ ปี 1950 ปลายๆที่สมุดบันทึกจากคุกได้ถูกพิมพ์ออกมาในภาษาอิตาเลียนเนี่ยนะครับ มันก็ต้องรอจนฉบับ 1971 ถึงจะมีหนังสือฉบับที่เป็น Selection from Prison Notebooks ใช่ไหมครับ ในปี 1971 นั่นแหละถึงจะเป็นจุดมุ่งจุดหมายนะครับที่ งานภาษาอังกฤษได้เริ่ม ศึกษาแล้วก็แพร่กระจายนะครับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษากรัมชี่นะฮะ ดังนั้นมันเริ่มตั้งแต่ยุค 1970 ในจุดนั้นเองนะจุดแรก มันไม่ได้ถูกนำไปใช้ในสาย IR นะครับมันไม่ได้ถูกนำไปใช้ในสาย IR มันถูกนำไปใช้ในหลากหลาย field นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในทางปรัชญาเนาะ ทั้งในทางรัฐศาสตร์นะครับสังคมวิทยา มนุษยวิทยาก็ด้วยนะครับกรัมชี่โดยแรก ถ้าจะพูดถึงเรื่องการเมือง มันเป็นจุดเน้นที่การเมืองภายใน เป็นการพูดถึงมิติของการเมืองภายในประเทศเป็นหลักนะครับ จนกระทั่งปี 1983 ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็จะเป็นงานของโรเบิร์ต W. Cox นะครับ ที่เป็นจุดตั้งต้นการขยายพรมแดนความรู้ ของลัทธิกรัมชี่แบบใหม่ในความหมายนี้ก็ จริงๆก็พักหนึ่งแล้ว 1980 ก็ 4 ทศวรรษ อยู่เหมือนกันนะครับแต่ในตอนนั้นเนี่ยโรเบิร์ต ค็อกซ์ บอกว่าจริงๆมัน ความคิดของกรัมชี่เนี่ยมันสามารถที่จะ นำมาใช้ดูแล้วก็ขยายพรมแดนไปสู่การศึกษาการเมืองในระดับข้ามชาติก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้นะครับตรงนั้นเป็นจุดตั้งต้นที่ ความคิดของกรัมชี่มันได้กระเถิบไปอยู่ใน บริบทของ IR และ IPE นะครับ Hegemony ที่แต่เดิมมองในเชิงของ domestic politics นะครับมันก็ถูกชิฟไปสู่การมองในระดับของการเมืองโลกใช่ไหมครับเทียบเคียงกันไปว่าในเชิงของอุดมการณ์ในเชิงของสถาบันนะครับใครกันที่มีหน้าที่บทบาทในการสร้าง ในการรักษาระเบียบในการดำเนินการครอบงำในเชิงของอำนาจ ทั้งในทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม ก็ยกสเกลขึ้นไปจากระดับการเมืองภายในไปสู่การมองในระดับโลกดูความสัมพันธ์ของ ชนชั้นก็เป็นในระดับชนชั้นข้ามชาติอิทธิพลของตัวแสดงข้ามชาติก็เข้ามาในส่วนนี้นะครับ นีโอกรัมเชียนเนี่ยนะครับเสนอมุมมอง ที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ แล้วก็วิพากษ์ระบบทุนนิยมโลกนะครับ โดยที่ปัจจัยที่แต่เดิมอาจจะไม่ได้ถูกหยิบมาขับเน้นถ้ามองด้วยกรอบแบบ realist หรือว่าในแบบของ liberalism เนี่ยนะครับปัจจัยในเชิงอุดมการณ์ปัจจัยในเชิงของวัฒนธรรม ในการถูกเอามาใช้เป็นเครื่องมือที่มัน ค้ำยันโครงสร้างอำนาจในระดับโลกนะฮะ การเอามาวิพากษ์นะครับระเบียบทางความคิดในฐานะที่มันเป็น common sense ในฐานะที่มันเป็น hegemony หรือชุดของกลุ่มประวัติศาสตร์ใหม่ ของลัทธิเสรีนิยมใหม่นะฮะอันเนี้ยก็ถูกหยิบมาเป็นที่สนใจภายใต้กรอบคิดของพวก Neo-Gramscian นะครับก็เป็นการสำรวจทางเลือกใหม่ๆต่อการ สู้หรือทำความเข้าใจหรือท้าทายกับ โลกาภิวัตน์แบบทุนนิยมนะครับ ประเด็นต่อมา ลัทธิ Neo-Gramscian เนี่ยนะครับเป็น approach ที่เน้นความสำคัญของการมอง actors ในฐานะที่เป็น social relations อันนี้เป็นจุดเน้นของสำนักลัทธิกรัมชีอยู่แล้วคือ ให้ความสำคัญกับการมอง relationship หรือความสัมพันธ์ระหว่างตัวแสดงต่างๆนะครับในที่นี้พอมาเป็น Neo-Gramscian ก็มองความสัมพันธ์ระหว่างตัวแสดงต่างๆในระดับข้ามชาติข้ามรัฐนะครับ ว่ามันมีบทบาทอิทธิพลในการกำหนดนโยบายกำหนด standard ต่างๆในระดับโลกอย่างไรนะครับสิ่งเหล่านี้มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของ state ยังไงนะครับในการ ร่วมประคับประคองแล้วก็รักษานะครับในส่วนที่เป็นระเบียบของอำนาจนำในแบบเสรีนิยมใหม่เอาไว้ตรงนี้เป็นจุดที่ Neo-Gramscian สนใจนะครับ ประเด็นต่อมาคือ ปฏิสัมพันธ์ระหว่าง โครงสร้างส่วนล่างและโครงสร้างส่วนบนอันนี้หยิบยืมมาจากมาร์กซ์แล้วก็ในกรัมชีก็ใช้นะครับ ในขณะที่โครงสร้างส่วนล่างก็เป็นพลังในทางวัตถุในทางการผลิตใช่ไหมครับในโครงสร้างส่วนบนก็เป็นในส่วนของพลังทางความคิดอุดมการณ์ความเชื่อ ทั้งสองส่วนนี้มันมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะครับคือเรา beyond ข้อถกเถียงที่บอกว่าเอ๊ะ โครงสร้างส่วนล่างกำหนดส่วนบนเท่านั้นหรือส่วนบนกำหนดส่วนล่างเท่านั้นหรือ จริงๆในลัทธิ Neo-Gramscian ก็บอกว่ามันเป็น interplay นะครับในส่วนของโครงสร้างส่วนล่างโครงสร้างส่วนบน ต่างก็มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับ ในส่วนของโครงสร้างทางเศรษฐกิจโครงสร้างส่วนล่างก็มองในเรื่องของความสัมพันธ์ทางการผลิตแบบโลกเสรีนิยมใหม่นะครับ ในเชิงอุดมการณ์เช่นเดียวกันครับในแบบโลกเสรีนิยมใหม่มันสร้าง วิธีคิดสร้างมาตรฐานการให้คุณค่าในเรื่องต่างๆอย่างไรนะครับทั้งในเรื่องของงานเรื่องค่านิยมในการ ทำงานจ่ายค่าตอบแทนบรรลุซึ่งความมั่งคั่งอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นในเชิงอุดมการณ์นะครับ การ หยิบเอา Neo-Gramscian ไปใช้ก็จะมองว่าทั้งสองส่วนนี้มันไปด้วยกันมันขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันนะครับ ในส่วนสุดท้าย อย่างไรก็ตามแม้ว่าในโลกภาษาอังกฤษก็จะมีนักคิด นักวิชาการในสายกรัมเชียนศึกษาที่ พยายามจะมองว่า วิธีคิดของกรัมชี่ใช้ได้ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือเรียกว่าเป็นพวกนีโอกรัมเชียนเนี่ยนะครับมีมากพอสมควรในช่วงหลังๆนะครับ แต่ข้อวิจารณ์ก็คือ ลัทธินีโอกรัมเชียนก็อาจจะถูกมองว่าเอ้ยมันก็อาจจะยัง มีความคลุมเครือนะครับหรือ บางทีก็บอกว่ามัน เป็นลักษณะที่ เป็นนามธรรมหรือในเชิงทฤษฎี มากจนเกินไปนะครับก็อาจจะ มองได้ตรงนี้เป็นข้อวิจารณ์ที่ยัง มีอยู่ก็ต้องต่อสู้กันไปนะครับ โดยสรุปนะฮะเรารู้จัก แนวคิดนี้ไปทำไมเช่นเคยทุกสัปดาห์นะครับอย่างที่บอกว่าเติม Basic Concept เอาไว้เข้าใจเรื่องราวได้ดีกว่า อันนี้ Neo Gramscian ช่วยอะไรก็จะช่วยให้เรา สำหรับใครก็ตามที่กำลังทำความเข้าใจเนาะ การเมืองระหว่างประเทศหรือปรากฏการณ์ต่างๆที่มันเป็นระดับของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย แนวคิดนี้ ก็จะช่วยเปิดพื้นที่นะครับกับการหยิบยืมเอาความคิดของกรัมชี่กระเถิบจากการมองการเมืองภายในขึ้นไปสูงขึ้นนะฮะสู่การวิเคราะห์ระบบการเมืองและเศรษฐกิจในระดับโลกนะครับ เอาความคิดของกรัมชี่ไปช่วยใช้ ก็จะมีประโยชน์ในการช่วยทำให้มองเห็น ปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและ บางทีก็อาจจะถูกซ่อนอยู่นะครับไม่ใช่แค่ซับซ้อนเฉยๆแต่ถูกซ่อนด้วยมองไม่เห็นด้วยนะครับการใช้ approach แบบ Neo-Gramscian ก็จะมีประโยชน์ในการ ช่วยทำให้เห็นในส่วนที่ มุมมองแบบดั้งเดิมเช่นเสรีนิยมก็ดีสถาบันนิยมหรือว่าอาจจะเป็นในเชิงของ realist หรือสัจจนิยมเนี่ย ไม่ได้ให้ความสำคัญเช่นปัจจัยในเชิงการต่อสู้ทางอุดมการณ์การครอบงำทางความคิด การทำให้เป็น common sense อะไรลักษณะนี้นะฮะลองฟังตอนอื่นๆที่เราพูดไปแล้วในส่วนของ Basic Podcast ตอนเก่าๆก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับก็เป็นการพูดเอาไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประโยชน์ก็คือการช่วยให้เรามองเห็นมุมมองที่แปลกใหม่จากเดิม จากที่ มีคำอธิบายกันอยู่ในส่วนของ Neo Gramscian ก็ไปเติมตรงจุดนั้นนะครับ ก่อนจะจากกันไปของสัปดาห์นี้ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์ว่า หนังสือใหม่ของสำนักพิมพ์ของเรานะครับจากพระคุณที่3ถึงคศ3เขียนโดยอาจารย์พิญญพันธ์พจนะละวันใกล้ที่จะ ออกจากโรงพิมพ์แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้จับจองเป็นเจ้าของสิทธิ์ Pre-order ก็รีบๆนะครับยังทันอยู่สามารถ รับโปรจะส่งฟรียังทันอยู่นะครับถ้าหนังสือมาแล้วโปรโมชั่นจัดส่งฟรีก็จะจบลงก็จะต้องคิดค่าจัดส่งกันไปตามสมควรนะครับ แล้วก็ติดตามในข้อมูลความรู้ดีๆอื่นๆจากเว็บไซต์ของเรานะครับ crackersbook.com รวมถึงในส่วนของ Facebook ซึ่งเป็นช่องทางหลักนะครับ Crackers Books นะครับแล้วก็ Line @ หรือ Shopee ก็ติดตามอุดหนุนสนับสนุนสำนักพิมพ์ Crackers Book ของเราได้นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าใน Crackers Basic Podcast นะครับสวัสดีครับ